อะไรอะเมค
Hello เย้ สวัสดีจ้ะ สวัสดีทุกคนเลย เย้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะวันนี้แจกของแพงเนาะ อยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะว่า จูนตัวเองนะ แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งเนาะ แปลว่าอะไร เวลาคุณตั้งใจจูนตัวเองเนาะ ไปสู่พื้นที่ความเจริญเนี่ย คุณรู้ไหมนั่นแหละคือแหล่งทรัพยากรเห็นไหมซอสก็คือ resource นี่คือแหล่งทรัพยากรทรัพยากรทุกอย่างที่คุณเบิกแล้วคายออกมาในชีวิตประจำวันของคุณเลย เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็น หรือความโชคดีเรื่องมหัศจรรย์ใดๆก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าคุณเนี่ย จูนซอสนี่เอง โอ้โห ลึกแพงมากเนาะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่ใน flow บนตลอดเวลานะ flow บนเนี่ย ฝึกฝนได้ ทุกวันนะ ด้วย โรงเรียนซอสนี้สมาธิจูนซอสก็ช่วยได้เนาะ ก็นั่นแหละอยากบอกทุกคนไว้เลยนะว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมหาศาลเลยเย้ เมื่อกี้เพิ่งสอนคลาส soulmate แพงมากลึกมาก มหาศาลมากสนุกมาก แบบโอ้โห ใครจะคิดว่ามันจะลึกได้เบอร์นี้จริงๆนะ Hello สวัสดีจ้า อ่าสวัสดีทุกคนเลย เย้ อ่าเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่านางฟ้านะ มาแจกของแพงนะรอบสดนะ สนุกมาก แล้วก็โอ้โห เมื่อกี้สอน soulmate แบบอะไรที่ลึกเหลือเกิน ลึก เช่นที่ว่าคุณจะเข้าใจถึงกฎแรงดึงดูดนะ และเข้าใจว่าซอสคืออะไร กฎแรงดูดคืออะไร จักรวาลคืออะไรนะ หลายคนก็ตีหลวมๆ ตีรวมๆกันเห็นไหมว่า จักรวาลเนี่ยทำดี จักรวาลเนี่ยทำดีให้ตุ๊ดๆๆใดๆก็ตามเนาะ แต่ว่าเนี่ยในคลาส soulmate เนี่ยลึกไปอีกนะ คุณครูตีแผ่ให้เลยนะ สวัสดีลูกเย่สวัสดีลูกจันทร์ไทยสวยคุณครูร้อยดาวมือ วู้ ฟินมากสนุกมาก อ้าวมาเลย เดี๋ยวมาขยี้ของแพง เย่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  ดักลูกดักลูกสนุกไหม ไหนอยู่ในโรงเรียนซอสแล้วเป็นไงบ้าง โอ้โห เราสมาชิก สมาชิกโรงเรียนซอส สมาชิกชมรมซอส สมาชิกชมรม Inspire Premium โอ้ยสนุกมากเนาะ เราก็เรียกจงใจอยู่ในพื้นที่เจริญนะ แล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณครูได้ตกผลึกเนาะ แล้วก็ทุกคนได้ไปเป็นมันเนี่ย ดูของแบบนี้มันไม่เคยโกหก เพราะอะไรสิ่งนี้มันคลายออกในประสบการณ์ชีวิตเลย คนที่อยู่ใน การฝึกฝนนะ ที่เราฝึกกันเข้มมากนะ ความมหัศจรรย์เพียบแคปกันไม่ทัน นี่แหละ โอ้โห มันฟินมากเหมือนอยู่ในสวรรค์บนดินเลย นี่คือสวรรค์บนดินของแท้ เย้ มาเลยลูกมาเลย มาแจกของแพง อ้าว เดี๋ยวจะให้นางฟ้าแจกของแพง เย้ อ่า เบิกบานไปไพศาลเลยที่สุดเลยค่ะโอ้ยดีใจด้วยนะลูกนะฟินอะเราก็ฟินกันมากเนาะแล้วก็ของแบบนี้ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะคุณจนกว่าคุณจะรู้นั่นแหละว่าอะไรสำคัญที่สุดนะคุณถึงได้ เพิ่งมาจงใจสร้างให้กับชีวิตตัวเองนะคุณครูบอกให้ใครมาเร็วก็คือได้เร็วนะลูกนะ สวัสดีลูกแสงสว่าง ไอ้ยามีรูปด้วย ไหนเสียงดังๆหน่อยไม่ค่อยได้ยินเลย เดี๋ยวครูเปิดเสียงก่อน
ถึงถึงที่นอนเลย
เย้
เย้
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เพิ่งเรียนคลาส soulmate ไปแพงมาก น้องก็เลยบอกว่าอะไรนะ
โอ้โหแพงมาก
soulmate ที่เคยเข้าใจ
จริง soulmate ที่เข้าที่เคยเข้าใจคือไม่ไม่ตรงปกเลย
<laughs> โคตรตลกอ่ะ
เออเออ
soulmate ที่เคยเข้าใจหลายคนก็เขาเรียกตีความนะคู่ชีวิตหรือ
แพงมาก
soulmate เนี่ยโอ้ยคนละเรื่องกันแต่ละคนนะหรือว่าไปดูแบบว่าซีรีส์เกาหลีนะไปดูใดๆก็ตามนะเนี่ยแต่ว่าที่เราสอนกันเนี่ยคือแก่น
เออตามละคร
แก่นแท้ศีลธรรมเลยอะว่าไปวันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหม
จริง โอ้โหสนุกมากคุณครูเป็นสองชั่วโมงที่แบบโอ้โหแบบ เต็มอิ่มกับซอสมากจะบอกว่าแบบล้นแล้วล้นอีกจริงๆแล้วก็แพงแล้วก็คมมากทุกอย่างเลยแบบเด็ดยอดสุดๆอัปเกรด
ใน soulmate ตอนนี้เราสอนไปหลาย day มากเลยนะตอนนี้เป็น day ที่หกแล้วอะคิดดูแล้วกันโอ้โหแล้วสอนแต่ละ day เนี่ยหลายชั่วโมงมากมหาศาลมาก
จริง คือแบบแน่นมากอัดแน่นมากแล้วก็เป็นอะไรที่อัปเกรดต่อยอดจาก
อ่า
Love Series ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างอย่างที่บอกเลยว่าใครที่แบบไปตีความเอาเองหรือว่าคิดเอาเองว่า
อืม
soulmate จะเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือว่าต้องเป็นอีกคนในมุมที่แบบเออหลากหลายที่เราเคยรับความเชื่อมาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าแบบมันไม่มีใครพูดของ pure เลยมันไม่มีเลยเออพอมาได้
อืม
เจออันนี้เนาะมาเจอเรื่องซอสเนี่ยก็คือแบบว่าตกกะโหลกทุกอย่างเลยแล้วคุณครูก็คือเนี่ย Amazing มากเพราะครูก็คือแบบอัปเกรดแบบสุดๆแล้วทรงพลังมากในคอร์สที่แบบว่าเหมือนตกผลึกยอดดอยมาทั้งหมดเลยคือตื่นเต้นมากแล้วก็
ผ่านประสบการณ์มาหมดแล้วแพงมาก
จริง แพงมากแล้วก็ลึกมากลึกแบบอัปเกรดแล้วก็ตีความแบบนี้ไปได้ยังไงเออสำหรับเดียนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณครูตีความออกมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะสมมติว่าถ้าถ้าเราเคยมีประสบการณ์เคยไปได้อ่านเออหนังสือเกี่ยวกับของอับราฮัมหรือว่าได้แปลหรืออะไรประมาณนี้เนาะ
The Secret ทั้งหลายแหล่กฎแรงดูดทั้งหลายแหล่
เฮ้ย มัน มันเหมือนมันเหมือนจะดีนะมันเหมือนจะดีมันเหมือนจะแบบเฮ้ยการกลมกับซอสลงล็อกอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นแต่ว่าในคอในคอร์สของของ
อืม
soulmate เนี่ยคือจะบอกว่าอันนี้คือแตกลึกละเอียด รู้ถึงว่าที่อยู่ซอสอยู่ตรงไหนแบบกระจ่างอัปเกรดมาอีก
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
<laughs> firm ไม่ไหว
โอ้โหพลังรุนแรง
เออ
เออพลังรุนแรงรุนแรงคือแบบรู้ถึงแบบที่อยู่ซอสแล้วก็
อืม
รู้ถึงว่ารู้จักเลขารู้จักว่าซอสเป็นใครจริงๆ
แพงมาก
แบบที่ไม่ไม่คิดเอาเองไม่ตาไปเองหรือว่าแบบไม่เรียกพยายามเรียกว่าแบบเอ้ยซอสอยู่กับเราทุกที่ในแบบที่บลาบลาบลาคือจะบอกว่ามันไม่ใช่เลยเว้ยถึงแม้ว่าจะเป็นปัญญาในยุคก่อนๆหรือว่าในคอร์สก่อนๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็ผ่านการตกผลึกแล้วก็อัปเกรดจริงๆมันก็
อืม อืม
มันก็อยู่ในกระบวนการที่แบบจะกระจ่างกระจ่างยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำไมต้องอัปเกรดอ่ะคืออันเนี้ยคือแบบใน soulmate นี่คือแบบคือโชะเลยว่าสรุปซอสอยู่ตรงไหนแล้วเลขาคือใครแล้วทุกอย่างทำงานยังไงเหมือนมันไปเหมือนมันไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน
เห็นภาพชัดเลยกระจ่าง
เหมือนไปแหวก
โอ้ยลูกบนโลก
ไปแหวกดู
โอ้ยแพงอ่ะ บนโลกใบนี้ไม่มีใครสรุปแบบนี้เลย ลึกมาก
ไม่มีไม่มีแม้กระทั่งของของของ
ใครอยากรู้
Data ของอับราฮัมอ่ะก็ไม่มีเพราะว่าคุณครูก็คืออัปเกรดสรุปไปให้อีกก็คือเป็นแผนผังที่อยู่ซอสที่ชัดเจนตรงจุดแล้วก็ยิ่งกว่าตรงจุดยิ่งกว่าตรงประเด็นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนแบบผ่านการตกผลึกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แค่คำสอนแล้วมันไม่ใช่แค่คำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำที่แปลออกมาแล้วหรือคำสรุปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยรู้ได้ยังไงเป็นเหมือนโฮโลแกรมของซอสที่แบบลึกไปอีกอ่ะลึกไปเลยอ่ะแบบว่ามันไม่สามารถที่จะ
อืมใช่ อืม อืม
พูดได้ในมุมที่เขาเรียกว่าต้องให้ทุกคนไปรู้เองอ่ะเพราะว่าความกระจ่างอ่ะทุกคนต้องไปกระจ่างเองจริงเพราะตัวเองคือตื่นเต้นมาก
คลาสนี้ คลาสนี้เนี่ยเท่าไหร่ก็เกินคุ้มไปมหาศาลไพศาลมันคืออริยทรัพย์ที่แพงมากจริงๆลูกเด็กๆทุกคน มหาศาล
จริง จริงแพงแพงมากแพงมากแล้วก็คือแบบว่าอย่างที่แบบหลายๆคนอาจจะพูดเรื่อง soulmate หรือว่าอะไรอะ twin flame หรืออะไรหลายๆอย่างคือซึ่งมันเป็นศัพท์มนุษย์แบบมากๆเลยแล้วก็เป็นการตีความหรือการนิยามของของคนที่อาจจะยังไม่ได้กระจ่างจริงๆอะเอ้ยแต่ว่าพอมาอันเนี้ยคือทุกคนจะรู้เลยเว้ยว่าแบบ
อืม
soulmate ที่เรารับมาไม่ตรงปกเลยอะเออแต่ว่าที่ตรงปกอะก็ตรงปกกับซอสจริงๆอะคือตรงตรงกับจิตวิญญาณตัวในของเราจริงๆคือคลื่นตรงกันจริงๆคือ
เออจริง อืม
complete alignment กันจริงๆแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ยลูกชอบมากเลยนะครูคือคือมันจะทำให้กระจ่างไปในความรู้สึกถึงจิตวิญญาณลึกซึ้งเข้าไปอีกอะดีไปเลยว่าเฮ้ยคือการ
อืม
alignment with source อะมันคืออะไรกันแน่อะมันคือการตีความแบบไหนกันแน่อะเออนึกออกไหม
เออใช่ อืม
เออที่ว่าเราบอกว่าเรากลมแล้วเราแบบรู้สึกดีแล้วเราแบบว่าเรา in love กับซอสแล้วเรารู้สึกเป็นความรักต่างๆนานาแต่จะบอกอันนี้คือเจาะแบบสุดขั้วหัวใจจิตวิญญาณของแก่นซอสมากๆเลยที่มันทะลุแบบ
จึ้งเลยจึ้ง
จึ้งอ่ะจึ้งแบบที่ว่าแบบแม่เจ้าอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่ารู้แล้วคิดว่าคิดว่าซอสก็คือเป็นเบอร์ซอสแล้วคิดว่าแบบปัญญามันก็เป็นเบอร์ซอสแล้วแต่อันนี้ก็คือแบบโอ้โหมันยิ่งกว่าการแบบเออมันมันคือมันไม่ใช่การในนี่แล้วอะคุณครูมันไม่ใช่คอร์สแล้วอะลูกรู้สึกว่า
ใช่
แม่งกำลังกำลังเห็นทุกอย่างทุกอย่างทุกอณ
มันคือ
ู
คัมภีร์ของจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเลยเหมือนแบบเขาเรียกว่าแผนที่แผนที่แผนผังชีวิตอะในทุกๆชาติภพด้วยนะโอ้ยลูกพูดแล้วก็ขนลุก
จริง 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 จริงแล้วมันได้เห็นคำมั่นสัญญาของซอสเออต่างๆนานาที่ชัวร์กับเรามากในทุกๆชาติภพที่บอกกับเรามาแล้วเราแบบเฮ้ยมันมันแบบโอ้โหมีแต่ความรักที่มันแผ่ซ่านนะใช้คำนี้มันแบบทะลุทะลวงมากอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
อืม ใช่
สิ่งที่สิ่งที่ใน soulmate ที่เคยเดาหรือว่าเคยแบบอาจจะตีความไปเองหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะได้รับสารจากอับราฮัมมาแล้วอะไรต่างๆแต่พอมาเจอในเวอร์ชันที่คุณครูแบบอัปเกรดมาอันนี้คือแบบคนละเป็นหนังคนละม้วนไปอีกต้องบอกแบบนี้
อืม ใช่ สนุกมากแล้วจะบอกว่า
เออ คือ
soulmate เนี่ยคือเขาเรียกว่าจึกเถียงไม่ออกทุกคำมันคือแบบตรงตรงตรงไปที่ตัวไหนตัวไหนทุกคนนี่เถียงไม่ออกกูจะบอกไว้ให้ใครเถียงใครเถียงไปก็เข้าเนื้อแต่ว่าอันนี้คือแก่นมากแก่นซะจนว่าแบบโดนทุกดอก
ไม่ออก ไม่ออกไม่ออก โดนทุกดอกถึงกับเกือบเกือบเฟี้ยงมือถือเลยอะตอนเรียนอะแบบเฮ้ย <laughs> what the อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสิ่งที่รับรู้มาอะไรอย่างเงี้ยอืม
แพงมาก แล้วลึกมากจะบอกว่าวันนี้ที่สอนนะคือละเอียดนัวลึกแบบไอ้ที่คนเข้าใจแบบเผินๆเนี่ยเขาเรียกแตกยอดเข้าไปที่แก่นเลยแบบโอ้โหละเมียดซะแบบว่าต้องรู้เบอร์นี้ไหมอะคนนึงอะ
จริง คันแล้วคันอีกอืมอืมอืมลูกก็ว่าแบบคุณครูจะไม่ปล่อยผ่านอะไรเลยเหรอแค่คำหนึ่งนี่ก็คือแบบบี้แล้วบี้อีกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคันแล้วคันอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบงวดแล้วงวดอีกนวดนวดแล้วนวดอีกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเข้มข้นเหลือเกินมันแบบมันสกัดมาแบบแล้วสกัดมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเออมันลึกซึ้งมากแบบถึงแก่นจิตวิญญาณเลยแล้วได้รับรู้ความรักของซอสแบบที่แบบเฮ้ยมันมันมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงมันเฮ้ยทำไมแม่งแบบโอ้โหคำว่ามหาศาลที่เคยสัมผัสเนี่ยคือเดียก็บอกเลยว่าแบบความรู้สึกที่ผ่านมาคืออันนั้นคือกลายเป็นมหาศาลในเวอร์ชันที่แบบเล็กน้อยไปเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกเนาะกับซอสอะไรเงี้ยอืมแต่ใน
อืม
soulmate นี่ยกระดับแบบสุดๆไปเลยแบบโอ้โหแม่เจ้าอ่ะเออครู
ฟิน
Amazing มาก
ฟินแล้วก็ดีดมากจะบอกไว้ให้ว่าสิ่งที่เราสอนกันในทุกๆคลาสคืออาหารจิตอันโอชะแล้วคุณครูจะบอกให้ว่านี่แหล่งเดียวเลยไม่ซ้ำใครแน่นอนและที่สำคัญคือ
จริง
advance มากใครได้รู้จริงรู้ลึกเป็นได้เลยทุกคนลูกศิษย์ของครูเป็นได้เลยทุกคนแล้วเร็วมากด้วยจะบอกไว้ให้โคตรเร็ว
จริง
อืม
จริงโอ้โหแล้วลูกอ่ะจะบอกว่าแบบเฮ้ยพอลูกอ่ะได้มีได้มีแก่นมาจากกายทองคำแล้วใช่ไหมเรารู้จักที่อยู่ของซอสแล้วอ่ะเออแต่ว่าคุณครูรู้ไหมว่าการเวลาในการอัปเกรดปัญญาไม่ว่าจะแบบ
อืม
เดินทางมาด้วยกันกับ Love Series เนาะคอร์สก่อนหน้านี้แล้วก็ไหนจะเออคอร์สอะไรอีกอะมิติสวรรค์ต่างๆมันทำให้ลูกแบบแจ่มชัดกับตัวเองมากเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วซอสมันก็อยู่ตรงนั้นนะเรายิ่งเห็นภาพชัดเจนของที่อยู่ซอสชัดเจนขึ้นไปอีกแล้วใครจะมาบอกว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไรแล้วซอสมันใช่ สิ่งเดียวกันไหมที่เราเคยแบบ
อืม
พูดแบบผสมรวมลงกันว่าแบบมันคือซอสมันคือกฎแรงดึงดูดแล้วคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแบบว่าของครูก็คือฉลาดมากแบบว่าไม่รู้แบบสมองทำด้วยอะไรเนาะคือแบบแยกทุกอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนเลยแล้วก็บอกถึงกลไกของแต่ละชิ้นแต่ละส่วนเลยว่ามันทำงานได้ยังไงอ่ะเออ
สุดยอด
นึกออกไหม
วู้
คือมันไม่รู้ว่าเอากี่มิติมาบอกอะคือมันไม่ใช่แบบสามมิติสี่มิติห้ามิติคือมันแบบว่ามันคือทุกอนูในทุกๆทุกๆมุมมองเลยอะที่แบบไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยไม่สามารถจริงๆเออจริงๆแม้กระทั่งหนังสือฉบับเดียวกันสารฉบับเดียวกันเนาะแต่ตีความออกมาคือคนละโยชน์เออคนละโยชน์จริงๆ
อืม ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม
อันนี้นัวมากฟินมากมีความสุขมากคุณรู้ไหมว่าผลลัพธ์ของการได้รู้คลาสไสยธรรมที่ครูสอนแต่ละคลาสนะผลลัพธ์คือมันเจริญรุ่งเรืองทุกด้านในชีวิตทุกอย่างคลี่คลายเงินก็เข้าเบิกบานความสัมพันธ์ก็ดีทุกอย่างก็ดีโอ้โหลูกเกินจะประมาณได้เหนือกว่าความมหัศจรรย์แล้วไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์ใดๆที่ไหนอีกต่อไปเลยอ่ะเข้าใจเปล่าเป็นรากฐานที่มั่นคงแก่นแน่นและอริยทรัพย์เป็นปัญญาติดตัวไปทุกภพทุกชาติอย่างเถียงไม่ออกปฏิเสธไม่ได้
จริง เถียงไม่ออกปิดประตูทุกการเถียงเลยว่าแบบ
อืม
คืออันนี้คมมากยอดดอยมากเราถามว่าแบบคอร์สก่อนๆอ่ะดิก็พูดตรงๆเนอะคอร์สก่อนๆก็อาจจะยังแบบเอ้ยยังมีบ้างแล้วยังมีพอยังมีบ้างแต่ว่ามันก็คือผ่านการเดินทางนะคือตัวเราเองนี่แหละที่เราเอ๊ะเราอาร์คมาซึ่งมันเป็นประโยชน์กับการขยายไปต่อของเรากับซอสมากๆเลยที่จะได้กระจ่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลื่นไหลไปกับซอสด้วยไม่แบบไม่เถียงไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเดินตามซอสอย่างเดียวนึกออกไหมมันก็เลยทำให้เราได้แบบอ๋อเจอคำตอบที่กระจ่างแล้วก็ยิ่งฟินอัปเกรดยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอืม
อืม ดองทุกคลาสอะดองทุกคลาสเพราะว่าแต่ละคลาสนี่โดนตัวในตลอดคุณครูจะบอกให้ว่าโอ้โหมนุษย์ชีวิตหนึ่งต้องรู้ขนาดนี้ไหมแต่ว่าการได้รู้เนี่ยเป็นประเสริฐอย่างยิ่งแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมหาศาลเหลือเกินเพราะว่าคุณก็ห่ลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตไม่ได้คุณใช้ชีวิตอยู่ทุกวันทุกวี่ทุกวันเนาะใครได้รู้แก่นแท้ก็อย่างที่บอกเราพูดกันนักกันหนาแหละพูดกันเป็นร้อยร้อยล้านล้านครั้งนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยถึงเวลาได้ยินนะลูกนะไปลงให้ได้เลยในชาตินี้นะจะปักธงไปก่อนเลยเดี๋ยวซอสส่งตังค์ให้เรียนฟรีนะลูกนะ
จริง เออใช จริง
เย
เออ้ ฟินมาก ฟินมากขอบคุณครูมากเลยที่แบบ
ดักลูกดักลูก
เออที่แบบคือรู้สารแพงขนาดนี้แล้วเหมือนมันเป็น secret ยอดดอยแล้วนะคุณครูสำหรับลูกรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันคือคลาสที่มันอัปเกรดสูงสูงไม่ว่าจะเป็นสมาธิ
อืม
Love Series หรือว่ามิติสวรรค์เนอะเออหรือว่าโรงเรียนซอสก็ตาม
อืม
แล้วก็ไหนอีกอะอันเนี้ย soulmate เนอะที่เราอัปเกรดกันมาอะไรเงี้ยคือลูกอะสำหรับลูกลูกรู้สึกว่าเหมือนซีมันคือ secret of life จริงๆนะของชีวิตจริง
จริง
ๆ ที่มันไม่มีมันไม่ใช่ว่าไม่มีใครบอก แต่มันไม่มีใครรู้กระจ่างก็แต่
เออ
ประเด็นอะมันไม่มันคำว่าไม่มีใครบอกเนี่ย มันมันมันใช้ไม่ได้ คือเขาบอกในสิ่งแต่ในสิ่งที่เขาไม่ได้รู้จริงต่างหากเข้าใจไหม
จริง อืม
เขายังสงสัยอยู่เลยเขายังบอกในสิ่งที่เขายังสงสัยอยู่เลยยังเอ๊ะอยู่เลยหรือว่ายังแบบไปขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่เลยเข้าใจปะยังมูอยู่เลยหรืออะไรต่างๆ มันก็มีมันก็ vary เนาะเออตามระดับการการจูนของตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบอันนี้ก็คือเวอร์ชันซอสที่แบบเบอร์สุดจริงๆแล้วจะพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าแบบ เออมันโคตรสุดแบบยกระดับอัปเกรดจริง ๆ อ่ะ เออ แล้ว แล้วก็คือขอบคุณครูมากที่เหมือนแบบไม่หวงอะไม่หวงสูตรการจูนซอสอะนึกออกไหมแล้วก็แล้วก็ตกผลึกออกมาเป็นผังแบบ
บอกหมด <laughs>
เออ อะไรนะคะ
บอกหมดเลย ละเอียดมาก
บอกหมด บอกหมดเหมือนบอกข้อสอบหมดเลยอ่ะ เข้าใจไหมเหมือนแบบคนนึงจะทำข้อสอบในชีวิตตัวเองอ่ะแต่มันไม่ได้เป็นการทดสอบในแบบนั้นนะทุกคนคือแบบไปอัปเกรดตัวเองเนาะมันไม่มีอะไรที่จะทดสอบเราเลย
<laughs>
ไม่มีเลยจริงๆเราเป็นคนเลือกมันมาเองหมดเลย แล้วก็เป็นคนสร้างมันมาเองหมดเลยอะไรเงี้ย อืม แต่คือแบบในนั้นอ่ะ บอกหมดเลยว่าแต่ละข้อตอบอะไร ในชีวิตเราต้องไปลงล็อกไหนก่อน ต้องไปจัดการเรื่องไหนก่อน ต้องไป priority เรื่องไหนก่อน ทุกอย่างถึงจะลงตัวคลี่คลายทุกอย่างทุกอย่างดีเอง
จริง
ต้องไปอยู่ห้อง ต้องไปหาห้องซอสที่ไหนเออ
อุ้ยแพง
ห้องซอสอยู่ที่ไหนอ่ะเข้าใจว่า
อืม
คือต้องไปฟังเองจริงมันแบบโหแม่เจ้า
ลึกมาก
เดี๋ยวฟังแล้วเดี๋ยวก็แบบรัวหยุดพิมพ์ไม่ได้
แล้วก็แล้วประเด็นก็คือสิ่งที่คุณครูบอกก็คือมันมันเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแท้จริงเลย ถ้าทุกคนไปฟังทุกคนจะรู้เลยแล้วอ๋อในชีวิตตัวเองเลยมันมหาศาลมากเด็ก
อ๋อจริง อืมจริง
ๆนะ โอเคอ่ะมีอะไรจะทิ้งท้ายไหมทิ้งท้าย
ดัก
อยากฝากคะอะไรอืม
ทิ้งท้าย ทิ้งท้ายก็คือแบบว่าโหมันสุดยอดที่สุดเลยเนาะในการที่ได้มาอัปเกรดไปต่อในปัญญาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็สำหรับตัวเดย์เองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเดย์ก็รู้สึกว่าแบบเดย์ก็ได้เวิร์กช็อปเข้มกับมันในทุกๆอนูจริงๆเนาะเออได้เอามาเอาปัญญานั้นมาเป็นมาใช้ในชีวิตจริงๆแล้วก็ตัวเดย์เองก็คือ
อืม
โอ้ยคุณครูคือแบบเป็นผลลัพธ์ในในชีวิตตัวเองมาไพศาลมากแล้วก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามาจากพื้นที่การจูนซอสมาจากพื้นที่ปัญญาจริงๆแล้วที่คือมันมีแต่คำนี้คำเดียวอะไรเงี้ยเออมาจากทุกคอร์สของคุณครูที่เจียระไนเดียเนาะแล้วก็ทุกอย่างที่มันแบบเคลื่อนไปต่างๆนานายังไงก็ยังอยู่ตรงนี้ยังไงก็ยังแบบอยู่ในพื้นที่ซอสที่อัปเกรดยิ่งๆขึ้นไปจริงๆแบบขอบคุณคุณครูมากแบบ
นัดลูก
ที่สุดเลยขอบคุณโรงเรียนซอสขอบคุณนางฟ้าทุกคนรักทุกคนเลยรักคุณครูเออแบบขอบคุณมากที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เอื้อเฟื้อปัญญาแพงแพงไพศาลเออมันเหมือนว่าล้นเหลือจากตัวเองจริงๆแล้วก็ทำสูตรสูตรวิชาจูนซอสอ่ะที่แม่งแบบ
อืม
แม่งคือปรมาจารย์อ่ะเข้าใจป่ะแบบแม่งคือกลยุทธ์อะไรนี่คือยิ่งกว่าวิชามารของแบบมนุษย์ที่มึงแม่งวิชามารซอสจริงๆที่แม่งรู้เรื่องนี้แล้วแม่งคือทุกอย่างแม่งคือโอ้โหคือเรื่องคนอื่นหรือมนุษย์คนอื่นแม่งคือไปแบบมันนอกเรื่องนอกโลกกันไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาแต่ว่าของเราแม่งมีแต่เข้าแก่นเข้าแก่นแล้วแก่นอีกแก่นแล้วแก่นอีกอะไรเงี้ย
<laughs> เออ จริงว่ะ ล้ำไม่ไหว ล้ำก้าวล้ำไม่ไหว
เออมันแบบจึ้งสุดๆล้ำจริงๆมันล้ำกว่าทุกเทคโนโลยีใดๆอีกจริงๆแต่อยากให้ไปฟังเองจริงจะได้กระจ่างเออเพราะว่าสิ่งที่สิ่งที่โอ้โหสิ่งที่เรียนอะสิ่งที่ตั้งใจอะมันโอ้โหเดี๋ยวก็กราบขอบคุณตัวเองขอบคุณคุณครูขอบคุณทุกคนขอบคุณนางฟ้าทุกคนมากเออยังนึกขอบคุณไปถึงแบบ
อืม
เฮ้ยคนที่แบบ แชร์ไลฟ์คุณครูเนาะนางฟ้าที่แชร์ไลฟ์คุณครูยุคก่อนๆหรือว่านางฟ้าที่มาสร้างร่วมมันมันสวยงามมากอะไรเงี้ยเออแล้วแบบดูดิมันแบบผลของการมา co-create กันในพื้นที่ข้างบนอ่ะมันชัดเจนมากคุณครูในคอร์ส Soulmate เออ day หกที่ผ่านมามันก็ชัดเจนมากมันทำให้รู้ว่าแบบโอ้โหสิ่งที่เราสร้างเนาะสิ่งที่เรา
จริง
co-create กันในพื้นที่ซอสจริงๆอ่ะผลลัพธ์แม่งคือแบบมหาศาลไพศาลขนาดนี้อ่ะมันแบบเฮ้ย ยิ่งนานวันก็ยิ่งเห็นชัดเจนในความรู้สึกแล้วก็คายออกมายิ่งแบบสุดมหัศจรรย์ไปอีกอะคุณครู
อืมดีใจด้วยนะลูกเย้บ๊อบ
เฮ้ย เกินจะพรรณนาอืม
เย้ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญดีใจกับทุกชีวิตที่ลูกได้ก็เรียกว่าอะไรนะไปทวนแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกับมันแล้วก็เจริญรุ่งเรืองเนาะแล้วที่สำคัญก็คือเนี่ยเป็นเด็กผู้ฝึกฝนทั้งนั้นจำไว้นะเด็กๆทุกคนใครได้ยินเสียงนี้ใครเห็นคัดนี้ใครเห็นคลิปนี้จงรู้ไว้เลยว่าพื้นที่นี้คือการร่วมสร้างที่ดีงามงดงามมหาศาลที่สุดเลยจะบอกไว้ให้บ๊อบ
เออจริงที่สุด
มันงดงามถึงแก่นจิตวิญญาณเลยลูกนะแล้วก็คุณครูก็ดีใจแล้วเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ได้บอกสารนี้กับทุกคนแล้วก็ได้สร้างร่วมกันในพื้นที่สวยงามเช่นนี้นะแล้วก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปจูนตัวเองกันนะแล้วก็วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือโรงเรียนซอสนะจริงๆแล้วโรงเรียนซอสคือทางลัดเลยจะบอกไว้ให้แต่ที่สำคัญก็คือทำไมเราต้องรู้ปัญญาก็ยิ่งรู้ปัญญายิ่งแก่นแน่นยิ่งโอ้โหอยู่ในโรงเรียนซอสไม่ไหวจะบอกไว้ให้
โอ้โห
เออ
ที่สุด
มีคนถามโรงเรียนซอส
โรงเรียนซอสคือที่สุด
โรงเรียนซอสไปลงให้ได้นะและปิดในแต่ละรอบนะเราต้องรอเดือนหน้านะลูกนะวันนี้ให้โปรสุดท้าย
สามเดือนแล้ว
เออเร็วมากนะเดี๋ยวเราจะไปกันเดือนถัดไปแล้วนะแล้วก็มีคนจองกันเป็นล่วงหน้าเป็นปีแล้วนะลูกนะก็บอกมือให้เขาหน่อย
อืม เย
เอ้ ออ้าวสมาชิกโรงเรียนซอสนะชมรมซอสนะคลับซอสวันนี้ให้โปรสุดท้ายนะจาก เก้าพัน กว่าบาทวันนี้โปรสุดท้าย เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะเราเวิร์กช็อปกันทุกวันทำกันทุกวันฟินมากและเป็นการสร้างพื้นที่เจริญอย่างแท้จริงเลยสวยงามที่สุด
เจ็ด
ในโลกในชีวิต ที่เกิดมาเลยนะน้ำตาไหลน้ำตาร่วงกันทุกวันนะก็ใครอยากสัมผัสความปิติสุขลึกซึ้งเช่นนี้นะก็ปักธงให้กับตัวเองได้แล้วนะลูกนะเพราะว่าของแบบนี้เนาะคือต้องคลื่นที่ใช่อย่างแท้จริงเลยแล้วก็มันสูงมากจริงเลยลูกวายสูงมากนะแล้วก็ ใครอยากไปทางลัดก็สมาธิจูนซอสได้ง่ายมากแล้วก็ soulmate ที่เราสอนกันอยู่เร็วๆนี้ อยู่ตอนนี้ด้วยเร็วๆนี้จะมีรอบสดนะ รอบสดคลาส soulmate วันนี้
ว้าว
จากแสนสองวันนี้โปรสุดท้ายแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ แปดภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะแล้วก็แบบออนไลน์ใครจะมาลงออนไลน์ย้อนหลังที่เราเพิ่งสอนกันตอนนี้ไป
แปด
day หกแล้วมันลึกมากแล้วโอ้โหหลายชั่วโมงมากฟังกันจนซะ อริยทรัพย์เนี่ยเจริญไปยันชาติหน้า
จริงจริงต่อท่อไม่ไหว
<laughs> ลึก ลึกมากนะลึกแบบว่าโอ้โหหาทั้งชีวิตจะหายังไงเนี่ย เท่าไหร่ก็คือโอ้โห
จริง
ประเมินมูลค่าไม่ได้เลยนะสำหรับ soulmate นะ
ที่สุด
จาก เจ็ดหมื่น กว่าบาทวันนี้โปรสุดท้าย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะบวกอีกนิดหน่อยก็มารอบสดได้แล้วนะก็
ห้า
นะไปปักธงโรงเรียนกันเองนะลูกนะก็วันนี้มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยอวยพรให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญมีคนถามสมาธิจูนซอสด้วย สมาธิจูนซอสจนจน่บัดนี้ตั้งแต่ผู้คนที่ได้เรียนสมาธิจูนซอสตั้งแต่วันแรกก็ยังใช้มาปีครบปีแล้วนะเนี่ย
เย จริง
ครบปีกว่าแล้วนะใช้มาทุกวันทุกปีจริงลูก
จริง อุ้ยจริงเหรอคุณครู นี่กำเนิดนิววาเดียเลยนะทามาธิจูนซอสอะนิวนิววาเดียเลยนะ
เกิดใหม่เลยต้องบอกว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยคือเขาเรียกได้ชูช่อออกดอกออกผลในชีวิตอย่างแท้จริงแบบเร็วมากสมาธิจูนซอสเหมือนขึ้นลิฟต์ไปอยู่ในสวรรค์ได้อย่างรวดเร็วเลยใครสมาธิไม่เป็นไม่เก่งเก่งตูดใดๆก็ตามเนี่ยคุณกำลังอยู่ในหนทางเหนื่อยยากแล้วจะบอกไว้ให้หนืดแล้วก็นั่งสมาธิไม่สนุกด้วยนะแต่สมาธิจูนซอสที่เราสอนกันเนี่ยจูนซอสได้สนุกมากฟินมากแล้วอยากนั่งมันทุกวันจนป่านนี้เนี่ยไม่นับวันไม่นั่งได้เลยถูกไหม
เกิดใหม่ อืมจริง
นั่งทุกวันเลยสนุก
จริงทุกวันเลย ทุกวันแล้วก็บางทีก็ระหว่างวันโอ้สนุกสนุกมากฟินมาก
ฟินมันง่ายมากเลยเห็นไหมล่ะบ๊อบเบอร์
เย
สมาธิจูนซอสตอน้นี้โปรนะจาก แปดหมื่น กว่าบาทวันนี้ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ หกภายในเที่ยงคืนวันนี้นะลูกนะไปแล้วนะบ๊ายบายวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วขอบคุณนางฟ้า
หก อือหือ เย้บายบาย
ขอบคุณที่ลูกมาร่วมสร้างกันนะในในคลาสรอบสดแล้วก็
ขอบคุณคุณคร
สูนุกมากเลยก็เราก็ไปกันไกลมากแล้วก็เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองแบบ
กุหลาบสวยมากค่ะ
แบบอ่าเจริญรุ่งเรืองแบบเงียบๆแต่ทรงพลังที่สุดเลยแล้วเราก็แค่ความเป็นดีสุขนี่ก็คือที่สุดในจักรวาลในชีวิตของเราแล้วเห็นไหมล่ะแล้วเราก็ฟินอ่ะใครร่วมเข้ามาเนี่ยก็
ที่สุด จริง
celebrate รอ celebrate ใครยังไม่ถึงเวลาก็อวยพรให้ทุกคนได้ถึงเวลาได้เขาเรียกตัดสินใจให้กับชีวิตตัวเองนะจริงๆแล้วมันอยู่ที่การ
โอ้ยขนลุกตลอด
มันอยู่ที่การตัดสินใจเลยลูกนะก็รักทุกคนเลยก็
จริง
นะรักทุกคนขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเย้
เย
วู้
้
ดักดูขอบคุณลูกนะ
จ้าขอบคุณนะคะคุณคร
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญดีใจกับความเจริญรุ่งเรือง
ูขอให้คุณครู happy เบิกบานเจริญรุ่งเรือง
ดีใจกับความ
แย่งกันพูด
เจริญรุ่งเรืองของลูกแล้วก็ทุกอย่างจะได้เห็นชัดเจนในประสบการณ์เห็นไหมล่ะมันเถียงไม่ออกเลยพอเราได้มาจูนซอสได้มารู้อะไรพวกนี้มันก็นี่เขาก็เต็มใจนางฟ้าวาเดียก็เต็มใจมากที่จะมาขยี้ของแพงให้เพื่อนๆได้รู้นะว่ามันมหาศาลแค่ไหนนะคุณครูก็เป็นเกียรติในชีวิตมากเลยนะที่ ลูก ได้ทำสิ่งดีงามนี้ด้วยกันนะลูกนะ
เป็นเกียรติในชีวิตเช่นกันค่ะคุณครูเดชะบุญมากที่ลูกแบบกำลังจะล้มตัวนอนแล้วแบบเปิดมาเอ้าคุณครูสอนนะก็เลยกระโดดเข้าไปในคลาสเลยแบบว่าโอ้โหอยากยาซอสไม่ไหวเออแล้วก็ inspire เสมอเออพร้อมเสมอถ้าแบบว่าเดียแบบว่าจับมือถืออ่ะเออพร้อมเสมอจะกระโดดเข้าอยากบอกอ่ะเอออยากบอกมันล้นไง
<laughs> เย้ อ่าน่ารักที่สุดเลยลูกขอบคุณลูกนะ
อืม เย้ขอบคุณคุณครูขอบคุณนางฟ้าทุกคนนะคะ
อ้าวขอบคุณเพื่อนๆด้วย อ่าเพื่อนๆขอบคุณน้องด้วยเย้ดักลูกไปแล้วบ๊าย้บายไปนอนเดี๋ยวจุ๊บจุ๊บ
เย บ๊ายบายค่ะ Good night ค่ะ
Good night เย้ จุ๊บจุ๊บ